สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ กลับมาพบกับพายจากเพจภาษาเกาหลีน่ารู้แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้พายกลับมานะคะกับ สามสิบ วลีเกาหลีที่เราใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยๆนะคะ เป็น part ที่สองแล้วก็คือเป็น part จบนะคะของ สามสิบ วลีนี้เนาะซึ่งก่อนอื่นเลยค่ะ ก็เหมือนเดิมว่าต้องขอขอบคุณนะคะรูป wallpaper น่ารักน่ารักจาก Little Deck นะคะ ที่พายไปขออนุญาตเขามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ชอบรูปวอลน่ารักน่ารักหรือว่าพวกสติกเกอร์เนี่ยก็สามารถติดตามที่นี่ได้เลยนะคะโอเคค่ะ ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ คราวที่แล้วเราเรียนถึงอันนี้กันแล้วนะคะ มาค่ะ มาดูกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูวลีแรกกันนะคะ มาฝึกอ่านไปด้วยกันก่อนวลีแรก ทา พายขอเพิ่มอันนี้นะ ทาชิโอจิมาเซโอ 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 ก็คืออย่ามาอีกนะคะ อย่ามาอีกนะคะ หรือจะเพิ่มคำว่ากรุณาเข้าไปก็ได้นะคะ กรุณาอย่ามาอีกนะคะ กรุณาอย่ามาอีกนะครับ ทาชิ ทาชินะคะ แปลว่าอีก อีกครั้งประมาณนี้ โอนะคะ แปลว่ามา แล้วก็จิมาเซโย ตรงนี้นะคะ แปลว่าอย่า อ่า ทาชิโอจิมาเซโอ ทาชิโอจิมาเซโอ ก็คืออย่ามาอีกนะคะ อย่ามาอีกนะครับ นี่คือเป็นการแบบเหมือนจะไล่แบบสุภาพมากๆเลยนะคะ ก็เออพายลืมบอกไปว่าเออประโยคที่สอนในที่นี้คือเป็นประโยคสุภาพนะคะ ผ่านรูปโยมาแล้ว แล้วก็รูปพวกเซโยมาแล้วบ้างนะคะ คือสามารถเอาไปพูดได้เลยนะคะ ไม่ได้เป็นพันมันนะ เป็นคำทั่วไปที่ใช้กันในชีวิตประจำวันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ 당장 나가요 อ่า 당장 나가요 당장 나가요 당장 나가요 당장นะคะ 당장แปลว่าเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ ณ บัดนาว ณ ตอนนี้เลย 당장 ณ ตอนนี้นะคะ 나가요นะคะ แปลว่าออกไป อ่า อันนี้ก็ 당장 나가요 당장 나가요 ก็แปลว่าออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไปตอนนี้เลย อันนี้ก็ค่อนข้างจะ เออ มันลงท้ายด้วยรูปโยก็จริงก็แหละ เหมือนมันจะสุภาพนะ แต่ว่าด้วยในแง่ของความหมายมันก็ไม่ได้สุภาพแล้ว เป็นเหมือนการไล่แล้ว ไล่ให้ออกไปแล้วค่ะ อืม 당장 나가요 당장 나가요 ก็คือออกไปเดี๋ยวนี้เลย ประมาณนี้นะคะ หรือมันต้องดูตามแง่บริบทมันด้วยนะ ถ้าตรงนี้เราพูดกับเพื่อนนะคะ ว่าให้รีบออกไปตอนนี้เลย 당장 빨리 나가요 ก็คือให้ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ตอนนี้เลย 당장 나가요 ณ ตอนนี้เลยนะ ก็ขึ้นอยู่กับบริบทนะคะ ว่าน้ำเสียงตอนพูดบริบทคนพูดเนี่ยมันเป็นยังไงกันนะคะ ก็แยกความหมายดีนะ ต่อไปนะคะ ต่อไป 다시 하지 마세요 다시 하지 마세요 다시 하지 마세 요 다시 하지 마세요 다시 하지 마세요 다시นะคะเหมือนเดิมแปลว่าอีกนั่นเองนะคะฮาตรงนี้มาจากฮาดาแปลว่าทำนะคะแล้วก็จีมาเซโยตรงนี้เลยแปลว่าอย่าจุดๆนะคะนะครับนั่นเองหรือว่าการุณาอย่าจุดๆนะทาชิฮาจิมาเซโยก็คืออย่าทำอีกนะคะอย่าทำอีกนะครับการุณาอย่าทำอีกนะคะการุณาอย่าทำอีกนะครับก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรูปที่สุภาพเลยนะคะเพราะว่ามีคำว่าเซโยในการผันอยู่เนาะโอเคค่ะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูวลีต่อไปกันดีกว่าวลีต่อไปนะคะ행복하 행복하길 바래요 행복하길 바래요 행복มีการเชื่อม행복하길 바래요 행복하길 바래요แปลว่าขอให้มีความสุขนะคะนะครับนั่นเองนะคะ행복하다นะคะแปลว่ามีความสุขกิลพาเรโอจำแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นการขอให้จุดๆ행복하길 바래요ก็ขอให้มีความสุขนะคะขอให้มีความสุขนะครับนั่นเองเนาะต่อไปมายาวขึ้นกว่านี้นิดนึงนะคะ 아프지 말고 행복하길 바래요 아프지 말고 행복하길 바래요อ่ะมาดูทีละวรรคแต่ทีละพยางค์เลยกัน 아프지 말고 행복하길 바래요อ่ะตรงนี้จะได้ยินว่าสระแอตรงนี้บางทีก็เป็นสระเอได้นะคะไม่ต้องกังวลเนาะ 아프지 말고 행복하길 바래요 아프지 말고 행복하길 바래요ก็คือ길 바래요อย่างที่พายบอกเลยว่าเป็นการขอให้จุดๆๆใช่ไหมอาพืจิไมโกนะคะอาพืจิไมทานั่นเองก็คืออย่าอย่าเจ็บป่วยไม่เจ็บป่วยนะคะแห่งบกฮาดามีความสุขนั่นเองอ่าก็คืออาพืจิไมโกอย่าเจ็บป่วยแห่งบกฮากิพาเรลขอให้มีความสุขนั่นเองนะคะอย่าเจ็บป่วยขอให้มีความสุขประมาณนี้ถ้าแปลรวมๆเลยประโยคดีๆหน่อยก็คือขอให้ไม่เจ็บป่วยนะแล้วก็มีความสุขนะคะนะคะนั่นเองนะคะอาพืจิไมโกแห่งบกฮากิพาเรลดูประโยคสุดท้ายของหน้านี้กัน합격 합격하길 바래요 합격하길 바래요 합격하길 바래요 합격하다นะคะแปลว่าผ่านสอบผ่านนั่นเองนะคะกิ바래요นะคะแปลว่าขอให้นะคะนะครับนั่นเองเนาะ합격하길 바래요ก็คือขอให้สอบผ่านนะคะขอให้สอบผ่านนะครับประมาณนี้เนาะอ่ะไปดูวลีในหน้าต่อไปกันนะคะให้กำลังใจนะ힘내세요 힘내세 힘내세요 힘내세요 แปลว่าสู้ๆนะคะ สู้ๆนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปนะคะ 다 괜찮아요 다 괜찮 ตรงนี้วรรคผิด 다 괜찮아요 다 괜찮아요 다 괜찮아요 다 นะคะ คือทั้งหมดเลยนะ 괜찮아요 ก็คือโอเค มันไม่เป็นไร มันจะโอเคนะคะ 다 괜찮아요 คือทั้งหมดเนี่ยมันจะโอเคนะ มันจะไม่เป็นไรนะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ 다 지나갈 거예요 다 지나갈 거예요 다 지나갈 거예요 다 คือทั้งหมด อ่า ทั้งหมดนะ ภายละเอาไว้นะคะ ตรงนี้ 지나가다 นะคะ คือผ่านไป 을 거예요 นะคะ แปลว่าจะ อ่ะ ก็คือ 다 지나갈 거예요 ก็คือเดี๋ยวมันก็จะทั้งหมดเนี่ยมันก็จะผ่านไปนะ สมมติว่าตรงนี้เวลาเราเจอเพื่อนที่แบบกำลังเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะพูดได้ว่า 다 괜찮아요 다 지나갈 거예요 คือคือเดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็จะผ่านไปนั่นเองนะคะ โอเคเนาะ อ่ะ โอเค มาดูวลีอันต่อไปกันนะคะ วลีอันต่อไปก็คือ 술 잘 마셔요 술 잘 마셔요 술 잘 마셔요 술 นะคะ 술 ตรงนี้คือเหล้า 술 คือเหล้านะคะ 술 ต่อไป 잘 마셔요 ก็คือดื่มเก่ง ดื่มได้ดีไหมนั่นเอง ก็คือดื่มเหล้าเก่งไหมประมาณนี้นะคะ 술 잘 마셔요 อืม ต่อไปถ้าเราบอกว่าเราไม่ดื่มเหล้านะ ไม่ดื่มเหล้า 술 안 แปลว่าไม่นะคะ 마셔요 ดื่ม ก็คือ 술 안 마셔요 술 안 마셔요 ก็คือไม่ดื่มเหล้านั่นเองนะคะ หรือดื่มไม่เก่งค่ะ ก็จะเป็น 술 잘 못 마셔요 술 잘 못 마셔요 술 คือเหล้า 잘 못 마셔요 ก็คือไม่เก่ง ดื่มไม่เก่งนั่นเองนะคะ เป็นแบบคออ่อนใช้นี้ได้ 술 잘 못 마셔요 หรือ 술 안 마셔요 ไม่ดื่มเหล้า 술 잘 못 마셔요 คือดื่มเหล้าไม่เก่ง อ่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ท่านก็วันนี้พายสอนถึงเท่านี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้ให้ความรู้ทุกคนนะคะ สำหรับทั้งสอง part เลยนะคะ สามสิบ ไปวลีเกาหลีเนาะที่เราเจอกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณนะคะ wallpaper สวยๆจาก Little Deck นะคะ ที่อนุญาตให้ได้ลองใช้ภาพดูนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามกันเนาะ ท่านก็วันนี้พายสอนถึงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ